So girl, come wine for me, let's burn up the boat. Make it jump and sweat. Girl, you hot like fire, me love when you turn up the club. Make it jump and sweat. Just get up on the speaker, wild out, jump in the crowd. Make it jump and sweat. Straight positive vibes every time, so turn it up loud. Make it jump and sweat. So girl, come wine for me, come wine for me, come wine for me, let's turn up. So girl, come wine for me, come wine for me, come wine for me, let's turn up. So girl, come wine for, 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 turn up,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  turn up. Make it jump and sweat. Turn up.
โอซาเกม Road to 1 million subscribe โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ ดอยนะครับ เอ้ย โอ๊ตครับผม โอ๊ตซาเกมเมอร์ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็จะมาทำการรีวิวปืนปืนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นปืนในประวัติศาสตร์นะครับผม เป็นปืนเก่า เป็นปืนโบราณมากแล้วนะครับ เป็นปืนที่ใช้ทั้งในสงครามโลกครั้งที่1และสงครามโลกครั้งที่2ก็ได้นะครับ นั่นก็คือปืนนี้นั่นเองครับผม นี่เลย Mosin Nagant นะครับผม นี่ครับ นี่โคตรเท่ครับปืนนี้ เป็นปืนที่ผมแบบใช้เวลาสุ่มนานมากกว่าจะสุ่มได้นะครับ ยากลำบากเหลือเกิน สแต็กก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อยู่ทางด้านขวานะครับ ส่วนประวัติปืนนะครับ คร่าวๆนะครับ ก็คือปืนนี้นะครับ เป็นปืนที่ถูกผลิตขึ้นโดยกองทัพจักรวรรดิรัสเซียนะครับผม ถูกผลิตขึ้นมา 37 ล้านกระบอกนะครับ แล้วก็ถูกนำมาใช้ในสงครามโลกครั้งที่1และครั้งที่2ด้วยนะครับ สำหรับปืนนี้ครับ กระสุนที่ใช้ก็จะใช้เป็น 7.62 MMR นะครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะผมเองก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องปืนสักเท่าไหร่อะนะ โอเคครับ โอเค เราจะไปเริ่มเกมกันเลยนะครับ รอคนผู้เล่นในแถว 17 คน อ้าว ทำไมเหลือ1แล้ววะ โอเค รอสักครู่นะฮะ โอเค มาละ เกมนี้นะผมบอกเลยว่าเป็นเกมที่ภาพสวยมากครับ แล้วก็เสียงปืนอะไรพวกนี้ก็เหมือนจริงอยู่ครับ สำหรับแมปนี้นะครับ ที่ผมมาเล่นแบบนี้เพราะอะไร เนื่องจากว่ามันมีจุดดักควายดีๆนั่นเองนะครับผม นี่ครับตรงนี้ นี่ไง เพราะว่าคนนี่ลาดไป1ตัว นี่แน่ นี่เก็บ3เลยฮะ แหมผมเก่งอะนะ เฮ้ย มีควายไหมเรายิงก็ มีควายมาอีกก็ เปลี่ยนปืนก่อน ไม่ต้องละ ชักแม็กก่อน ปกติปืนนี้มันใส่แบบเป็นไอ้นี่ไม่ใช่เหรอคลิป ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่แน่ยิงไม่โดน โดนไปนัดนึงนี่แตก ปืนพกยิง นี่ปืนพกยิงเลย อุ้ยเข้าหัวนั่นน่ะ มันต้องมาเล่นผมแน่ๆเชื่อผมดิ แล้วก็ตายจริงด้วย โอ้ผมอาจจะเล่นโง่หน่อยนึงครับก็ขออภัยด้วยนะ ผมเน้นสนุกเล่นคลายเครียดนะครับไม่จริงจังมาก เก็บกระสุนโอเค เฮ้ยควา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 ยมีควาย ทำไมมันไม่ยิงวะ บักหามเอ้ย ผมต้องพัฒนาตัวเองละต้องเล่นให้ดีกว่านี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสนามเพลาะนะครับส่วนตรงนั้นก็จะเป็นชายหาดนอร์มันดี เนี่ยจุดเนี้ยดักยิงดีเหมือนกันนะครับ เนี่ยดักยิงทหารนะเพราะว่าปืนกลมันยิงไกลไม่ได้นะฮะก็เลยต้องเอาสไนสอยเอานะฮะ บอกเลยว่าสไนสอยเนี่ยโคตรดีเลยนะ นั่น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 ควายครับควาย นี่ครับนี่ก็ดักควายนี่เข้าหัวไปหนึ่งนิด เจ็บเจ็บจุกดิจุกดิ อุ้ยยิง ไงล่ะเจอโมซินเปิดมาต้นเกมก็ล่อ3ตัวแล้วว่าแหมอะไรมันจะเก่งขนาดนั้น ไม่เคยเก่งเท่าผมแล้ว นี่แตกดิ ถ้ามันมี VS ด้วยจะดีมากเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตกสนามเพาะนะ นั่นนั่นควาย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 โอ้ยจะยิงสักหน่อยเพื่อนแม่งล้านหมดเลย เอาเราจะมาดักยิงควายกันนะเอ้ยนี่นี่นี่ควายควายควาย นี่ควายครับควายมาแล้ววิ่งแน่เข้าหัวไปหนึ่งนัดล่วงเลย เข้าหัวอีกแล้ว อีกูโปทำไมนี่ ยิงแม่ง แตกคู่นะ นี่ผมไม่ได้กดยิงนะมันยิงมันเองอัตโนมัติ โอ้ยหามเลย sniper ผมสู้ระยะใกล้ไม่ค่อยได้นะ ต้องไป นั่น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 ควายควาย นี่แน่ แตกสองแตกสามเป็นไงล่ะ เพื่อนนั่นยิง โหดโหดแค่ย่อยเลยนะปืนเนี่ย ดีกว่าลีเอนฟิลของอังกฤษอีกครับคือลีเอนฟิลแม่ง damage เบาเบา59เองครับแต่ยิง2นัดล่วงเหมือนกันนะ ปืนนี้มันดีกว่าตรงที่ว่ากระสุนมันเยอะกว่าและแรงกว่า เฮ้ยควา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 ยนี่เนี่ยยิงไม่โดนครับ กลัวควาย เพื่อนแม่งลัด ไม่เป็นไร โอ้ย สับปืนช้าเหมือนกันนะถ้ามีสับไวเหมือน PB นะบอกเลยโคตรเกรียน เฮ้ยควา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 ย นี่ลัดแม่งเลย ลัดเพื่อนสักหน่อยละกัน ผมว่าเพื่อนคงไม่ว่าอะไรผมนะลัดอ่ะ โอเคชนะละ ชัยชนะในการต่อสู้โอเค นี่ที่หนึ่งด้วยเป็นไงล่ะฆ่าไป15ตัว เก่งเกินอ่ะนะ โอเค ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนด้วยนะฮะ โอเค อ่ะโอ้เงินมี4,000แล้วนี่ ไปสุ่มกล่องเล่นกัน ปืนที่ผมอยากได้นะครับก็คือเป็นวินเชสเตอร์1887นะสุ่มเลย2กล่องเอาให้หมด เพราะว่ามันเหลือชิ้นเดียวก็จะได้ละ ออกสักทีอุ้ย หามเอ้ย วินเชสเตอร์ชั้น เนี่ยวินเชสเตอร์นะครับ ผมได้มอซินมาแล้ว แล้วก็ได้ MG13 มาแล้วเลื่อยฮิตเลอร์นะฮะ เนี่ยขาดอีกชิ้นเดียวเนี่ย อันเนี้ยไม่ออกสักที เอาล่ะ ไปต่อสู้ต่อเลยอะไปที่ นอร์มันดีเหมือนเดิมครับ ชอบเล่นแบบนี้ครับ สนุกดี โอเคเริ่มเกมได้ เราอยู่ฝั่งโซเวียตนะฮะ แต่เราใช้มีดของ แต่มีดที่เราใช้คือมีดของเยอรมันนะฮะ <laughs> เฮ้ย มีควายมาอีกแล้ว ควายนี่แน่ สอยหัวร่วงเลย นัดเดียว ยิงหัวแตกเลย first blood ด้วย เป็นไงล่ะ แหมบอกแล้วสไนนี้มันดีจริงๆครับ แหมสไนเนี่ยมันดีอยู่แล้ว อุ้ยควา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 ย ยิงไม่โดน เก็บกระสุนก่อน โอเค มี15นัดละโอ้ยโอ้ย นี่เนี่ยหัวแตก เกือบเป็นควายซะเองแล้ว โอ้ย ดีนะไอ้นั่นมันโง่นะ เกือบตายซะเอง ปืนนี้นะครับต้องยิงระยะไกลนะถึงจะดีเอ้ยทอมสัน อเมริกานะฮะ นี่เราต้องยิงระยะไกลๆนะครับ นี่ลัดแม่งเลย แตกสอง ของก็ดีจริงๆครับปืนนี้ ผมไปอัพความแม่นยำอัพ damage มา หัวแตก มันเล็งให้ผมเองนะผมไม่ได้เล็งเองนะเนี่ย มันล็อกเป้า ลาดเพื่อน หัวแตก แตก นั่นๆมีควายมาครับมีควายมา แตกไปดินี่แตกสอง ยิงควายนะ เฮ้ยควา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 ย นี่เอาไปดอกนึงนี่สองนัดล่วงครับ โอ้ย MP40 สีม่วง โอ้โหแม่งเล่นปืนดีกว่า ปืนของเยอรมัน ไปไหนแล้ววะนี่ โอ้โหผมโง่เองครับโทษที แม่งเอ้ย อยู่ปะวะ ไม่อยู่ว่ะ เฮ้ยถ้ามันไม่ยิงผมมองไม่เห็นมันอะ ไม่ไหวละเอาเลื่อยไป ไม่ไหวละเอาปืนนี้ไป รอแม่งเลย ว่ามองไม่เห็นน่ะ ผมมองไม่เห็นขออนุญาตเปลี่ยนปืนนะ มองไม่เห็นจริงๆเนี่ย ปืนนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เนี่ยมันมองไม่เห็นนะมันมืดๆอ่ะ ปรับแสงก่อน มองไม่เห็นจริงๆนะ อะมันไม่ตายวะ ไอ้เพื่อนเอ้ย ครับไปนะขออนุญาตเปลี่ยนปืนนะสู้ไม่ได้จริงๆ โอเคปรับแสงคืน สว่างจ้าเกินไป นี่เรานี่ ปืน MG13 ก็ดีเหมือนกันนะ มันกระสุนเยอะดี เป็นปืนระยะไกลที่ดีเหมือนกันนะปืนเนี้ย ไม่ต้องเปลี่ยนแม็กบ่อยนะปืนเนี่ย กระสุนมันเยอะครับ เข้าหัวเข้าหัว ไป อุ้ยแม่งเอ้ย แม่งกะจะเดินมาปั๊มคิวเลยอะดูดิโอ้โหทุเรศมาก หัวแตก หนึ่งนัดหนึ่งศพ โอ้โหแพ้ครับ รอให้มันเล็งโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ก็ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ